สวัสดีครับ มาพบกับผมในช่องอีสานพาบวกอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมจะ มาพูดถึงหลักการการลงทุนของผมนะครับ แล้วก็จะทิ้งสกอร์สูงไว้ให้ เอาไว้ติดตามด้วยนะครับผม หลักการของผมก็คือหากราคาเปิดออกมา สองจุดห้า ลักษณะแบบนี้ ก็ให้ระวังวางไปที่ สองจุดห้า ไปได้เลยนะครับผม แต่ถ้ามันเปิด สองจุดห้า ทับสาม ก็คือ สองลูกครึ่งครบสาม รอ รอก่อนนะครับ ให้มันเหลือ สองจุดห้า น้ำอาจจะแห้งหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ ดีกว่าไม่ได้นะครับผม ถ้าท่านไหนจะรอให้น้ำกระโดดขึ้นมาเป็น หนึ่งจุดแปดศูนย์ หรือ ศูนย์จุดแปดศูนย์ ก็ได้ครับ แต่กลัวมันยิงก่อนนะครับผมก็ลองวัดใจดูนะครับผม ในส่วนของผมเนี่ย ผมจะแนะนำสมาชิกในกลุ่มนะครับว่าให้ติดสกอร์สูงครึ่งแรกไว้ที่หนึ่งลูกนะครับผม เพราะผมมองว่า เทคนิคของผมการันตีว่าจะมี สองประตูนะครับ จะมี สองประตูอย่างแน่นอน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ผมก็แนะนำให้ทางกลุ่ม ดูด้วยนะครับ ในสกอร์สูงครึ่งแรกหนึ่งลูกเลยครับ อัดไปที่หนึ่งลูกไปเลยนะครับผม ส่วน ช่วงหัวค่ำที่ให้ไปนะครับผมก็เป็นสกอร์สูงนะครับผม คู่นี้ก็โดนไปสกอร์สูง นะครับผม คู่ที่สองก็โดนสกอร์สูงนะครับ หลังจากนั้นมาก็ อ่า สูง คู่ที่สามก็สูง คู่ที่สี่ก็สูง คู่ที่ห้าก็สูง คู่ที่หกก็สูงนะครับ สองคู่แรกก็โดนไปนะครับผม ส่วนในส่วนของสกอร์สูงครึ่งแรกนะครับผม นะครับ มันก็จะประมาณนี้ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ แล้วก็ หนึ่ง หนึ่ง นะครับผม ทันแน่นอนครับ แต่ละคู่ยิงไม่ต่ำกว่านาทีที่ อ่า อย่างคู่นี้ยิงนาทีที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ คู่นี้ยิงนาทีที่หกนะครับ มีให้เห็นแน่นอนครับ ด้วยราคาสอง สองลูกครึ่งครบสาม มีให้เห็นแน่นอนครับ หนึ่งลูก แต่อาจจะน้ำแห้งๆนะครับผม อ่า ตัวนี้ ตัวนี้ก็ยิงนาทีที่สิบเก้านะครับ ทันแน่นอนนะครับ อันนี้ยิงนาทีที่ อ่า ตัวเดียวกัน หรือเปล่า ตัวนี้ยี่สิบสามนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ในส่วนหลักการลงทุนนะครับผม อ่ะ เรามาดูนะครับ คู่นี้นะครับผมให้ไปที่สกอร์สูงเต็มเวลานะครับ สองจุดห้า นะครับ แล้วก็ อ่า วางที่สกอร์สูงครึ่งแรก วางที่สกอร์สูงครึ่งแรกติดไว้ด้วยนะครับหนึ่งลูกนะครับถ้าครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลัง หนึ่งจุดห้า นะครับการันตี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีสองประตูแน่นอนนะครับผมคู่นี้ก็เช่นกันครับผม คู่นี้เปิดมาที่สองลูกครึ่งครบสามรอให้เหลือสองลูกครึ่งนะครับผมรอให้เหลือสองลูกครึ่งนะครับค่อยวางนะครับน้ำน้อยก็ไม่เป็นไรวางเลยนะครับผมเช่นเดิมครับติดสกอร์สูงไว้ด้วยนะครับครึ่งแรกหนึ่งลูกนะครับผม ก็จะมี ฟุตบอลโปแลนด์สองนะครับผมเยอรมันสองนะครับผม คู่พอ เวเฮนนะครับผมเยอรมันสามนะครับผม แล้วก็เดนมาร์กดิวิชั่นหนึ่งนะครับผม ไอซ์แลนด์ไอร์แลนด์ดิวิชั่นหนึ่งแล้วก็พรีเมียร์ชิพนะครับผม แคปหน้าจอไว้ได้นะครับ ผมให้สูงทั้งหมดเลยนะครับผมให้สูงทั้งหมดนะครับติดสูงครึ่งแรกไว้ด้วยหนึ่งลูกนะครับผมถ้าไม่มาก็ย้ำครึ่งหลังเลยครับ หนึ่งจุดห้า นะฮะผม ประมาณนี้ครับท่านไหนท่านไหน ออยากสอบถาม ข้อมูลเพิ่มเติมหรือเทคนิคต่างๆในการดูสามารถดู ข้อมูลได้ ด้านล่างนะครับผมด้านล่างคลิปเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้นะครับผม ประมาณนี้ครับผมก็ อ้อลืมไปนะครับฟุตบอลแต่ละคู่นะครับมันแข่งตีสามตีสองนะครับราคามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมให้ทุกๆท่านไปดูช่วงเวลาสี่ทุ่มอีกรอบนึงแล้วก็หกทุ่มอีกรอบนึงนะครับผมหากราคาไม่ตรงตามในนี้นะครับ ทุกท่านสามารถ อันนี้ไม่ใช่นะครับตุรกีไม่ใช่นะครับ ทุกท่านสามารถหลบหลบได้เลยนะครับไม่ต้องไปลงทุนมันนะครับผมเพราะราคาพูมันมีการเปลี่ยนแปลงได้เสมอนะครับผมหากหลังหากช่วงหกทุ่มราคา อยู่ในเกณฑ์ลักษณะแบบนี้ไม่ไม่มากเกินไปไม่น้อย ไม่ไม่น้อยเกินไปนะครับผม มากดีครับถ้าจ่ายมากยิ่งจ่ายมากพูเสมอยิ่งจ่ายมากยิ่งดีนะครับผม ก็สามารถลงทุนได้นะครับผม โอเคครับผมหากชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ